สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาชำหน่อ ต้น โบลิเวียกันนะคะ สีเหลือง อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองดอกใหญ่นะคะ โบลิเวียเสน่ห์ของเขาก็อยู่ที่ดอกนะคะ มีหลากหลายสีและปัจจุบันก็มีลวด ลวดลายมากมายนะคะ อันนี้พันธุ์ที่เลี้ยงง่ายสุดๆก็คือพันธุ์นี้เลยค่ะ ดอกสีเหลือง เดี๋ยวเรามาชำหน่อด้วยเทคนิคแตงโมกันนะคะ อุปกรณ์ในการชำหน่อของเราก็คือ นี่เลยค่ะ ผงถ่านนะคะ แตงโมก็จะใช้ผงถ่านเพราะว่าเป็นสิ่งที่หาได้ในพื้นบ้านของเรานะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อพีทมอส ก็คือมันก็ป่นของมันอยู่แล้วนะคะ ก็คืออยู่ในร้าวถ่านมันก็หน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างที่สองก็หินภูหินภูเขาไฟขนาดเล็ก แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โบลิเวียปกติต้นของเขานะคะ ถ้าเราเลี้ยงไม่แบบไม่มีตอนะคะ เมื่ออายุผ่านไปหนึ่งปี หน่อของเขาก็จะเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ เราก็จะเด็ดมาชำ เทคนิคการเด็ดชำเราก็เด็ดเฉพาะหัวที่แก่นะคะ หัวที่โตพอสมควร ขนาดที่ชำดีก็คือประมาณหนึ่งเซนขึ้นไปนะคะ แล้วก็เด็ดมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีสี่หน่อนะคะ ที่ชำได้ เด็ดมาเลย ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาชำเราก็ โรยด้วยหินภูเขาไฟนะคะ บางๆ การใช้วัสดุถ่านในการล่อรากก็คือว่าจุดดีก็คือ เชื้อราไม่มากวนใจนะคะ เพราะถ่าน มีแร่ธาตุของเขาในตัวอยู่แล้ว ถึงจะมีการผ่านการเผาไหม้นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ภาชนะที่ใช้ในการล่อรากเราก็ไม่เจาะรูนะคะ แต่ว่าเวลารดน้ำเรากะแค่พอชื้นนะคะ ชื้นเฉยๆไม่ให้แฉะ วิธีการใช้หินภูเขาไฟโรยด้านบนเราก็จะเห็นความชื้นนะคะ เพราะว่าถ้าหินภูเขาไฟจากสีขาวๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแสดงว่าเขาอมความชื้นอยู่ ฉะนั้นเราก็ วางวัสดุ ก่อนที่เราจะวางเราก็ทำให้พื้นที่ราบนะคะ โดยการใช้มือกดลงไป เสร็จแล้วเราก็ วางเลยค่ะ การใช้กระป๋องทรงสูงเป็นการเก็บความชื้นได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราไม่ใช้ ล่อรากแบบนี้เราใช้ระบบเปิด ฉะนั้นใช้ภาชนะทรงสูงก็จะทำให้เป็นการอบรากไปในตัวนะคะ วางไว้แบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยหินภูเขาไฟทับ อีกนิดนึงเพื่อเป็นการพยุงหน่อนะคะ ไม่ให้เอียงไปเอ็นมานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็วางไว้ในร่มนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเห็นรากของเขา หลังจากนั้นเราก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ โบลิเวียเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะคะ สีสันของเขาสดใสแล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปี เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่สีที่สำหรับ Tangmo ที่เลี้ยงง่ายก็คือสีเหลืองนะคะ ซึ่งมี ดอกขนาดใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ